วันนี้บ่ อันนี้อยู่ที่เขื่อนอะไรนะครับนี่ อ่างอะไรนะ
ถ้าไม่ค้างนี่มันจะที่นี่
อันนี้ หนองแบกชะนังบ่หนองแบกชะนังอยู่บ้านอะไรครับ
บ้าน
ภูสิงห์ พ่ออยู่บ้านไหน นี่นะครับ ปริมาณน้ำที่ หนองแบกชะนังเช้านี้นะครับ ก็ถือว่าปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจาก ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ หนองแบกชะนังก็เป็นพื้นที่รับน้ำอีกแห่งหนึ่ง นะครับ นี่คือบริเวณหน้า อ่างเก็บน้ำหนองแบกชะนังอำเภอภูสิงห์ นะครับ ก็ทราบว่าฝั่งนู้น มันพังตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อคืนบ่ เมื่อคืน ตอนนี้ก็ทราบว่า อ่างเก็บน้ำหนองแบกชะนังฝั่งโน้นก็ตะลิ่งได้ สุดแล้วก็พังลงนะครับ พังลงเรียบร้อยนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำหนองแบกชะนัง อำเภอภูสิงห์ก็เป็นสัญญาณอันนึงนะครับว่า ปริมาณน้ำในปีนี้ ก็น่า จะเยอะนะครับสำหรับพี่น้องที่ อยู่ในพื้นที่รับน้ำทางด้านล่างนะครับ ก็ ขอให้เตรียมตัวนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับน้ำนะครับรับมวลน้ำ ไม่แน่ใจว่ามวลน้ำใหญ่หรือมวลน้ำ เล็กนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ปกติ พื้นที่อำเภอภูสิงห์นะครับ ก็จะเป็น พื้นที่บริเวณเทือกเขา พนมดงรักนะครับ ที่เวลามีฝนตกในภูเขา ขาดแล้วบ่ทั้งหมด
ครับ
นะครับ เวลามีฝนตกในภูเขาก็จะมี การไหลลงมาของน้ำนะครับ การไหลลงมาของน้ำจากเทือกเขา ซึ่งอำเภอภูสิงห์ก็มีอ่างเก็บน้ำหลายแห่งนะฮะที่นี่ก็ เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่รับน้ำก็คือหนองแบกชะนัง นะครับ ก็เข้าใจว่าตอนนี้ล้นสปินเวย์ทุกแห่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู ห้วยสำราญ ห้วยศาลาโอตลัด แล้วก็ หนองแบกชะนังนะนี่นะครับ น้ำก็น่าจะเปริมๆแล้วก็ล้นลงมานะครับ พี่น้องเราก็เริ่มออกมา หาปูหาปลาแล้วนะครับฤดูกาล หาปลาก็เริ่มขึ้นนะฮะ นะครับสำหรับ หนองแบกชะนังนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยติ๊กชูเช่นเดียวกันนะครับ ไหลจากนี้ ก็จะไหลไปที่หนองกระโดน ตำบลตะเคียนรามนะครับ ก็ไปโซนบ้านนกยูง นะครับ ไปโซนคูขันปรางกูตามลำดับนะฮะนี่คือ ลักษณะการไหลของน้ำนะครับ ตอนนี้ คนในชุมชนก็เริ่มออกมานะครับ กรมชลประทานก็มาดูนะครับ มาดูเหตุ อ่างเก็บน้ำหนองแบกชะนังขาดนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ